สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ <laughs> งานก็เสร็จสิ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญกันค่ะ
เย
เย้ จุ
เบิ่งผู้ใดซื้อแนววางสีให้คือหูจักใจแท้คือใจให้นั่ง
พี่นาง พี่เจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวเอาให้พี่นางเดาก่อนว่าไหนเป็นของหนู ดูหรือเปล่าอันไหนเป็นของหนู
ไม่รู้เลยค่ะ อันนี้ไหม
<laughs> ใช่ เอางั้นแกะของหนูก่อนเลย
โอ้ยกระทับตาแก่คือเนาะ
เอาเดี๋ยว
ก็เห็นแวบๆ
เอ้ยไม่พี่เอาออกก่อน
นี่อะไร
นี่ อันนี้เป็นของขวัญหนูที่ให้พี่เจี๊ยบค่ะ
พี่นาง
<laughs> พี่นาง
อันนี้มันคืออะไร
แกะสิเอา
น้ำหอม
อีหลีติ
อือหือ
แกะเลย
สั่นกับแมนโดมิโน
แกะไง
สเปรด
แกะไงเดี๋ยวสกอตเทปมีสกอตเทปติดอยู่ อ่ะ อันนี้คือพี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบคนสวย
น้องของพี่นาง อันนี้คือพี่นางครบรอบ50 ปีก็ยังสวยค่ะ
ซอยซอยไปไหนซอย
นี่ค่ะ เดี๋ยวดูจูก่อน จูจู โอ้สวย
สวม
น่ารักมากเลยอะ
สวมสวม
โอ้ยมันแกงอยากเอาขึ้นไปซะ
น้ำหอมแบบไหน
น้ำหอม
เดากันจังน้ำหอมน้ำหอมเนี่ย
โอ้
เอ้
ย
ย
โอ้
เอ้ย
ย ขอบใจมากน้อง สวยมากเลยคือมัน
ว่ามีนาฬิกาพอดี
จริงเหรอ โอ้ยน่ารักน่ะ
เปิด
เปิดโปเป็น
แกะไปนะ เอา
โอ
ให้น้องช่วยนะ
้ย
กล่องงามบ้าง
เออ
อันเนี้ยสามารถวางโทรศัพท์ได้เนี่ย
อ่านี่เดี๋ยวเข้าให้เบิ่ง
เอาเจ้าของก็หูจักว่าใส่แล้วอันน้อยๆหน่อยๆนี่ตัดมาพร้อมเลยนี่
นี่
แขนจอยๆพอดีเลย
อันนี้วางโทรศัพท์ได้เหรอ
ใช่ใช่ตั้งโทรศัพท์ได้
วันนี้นุนนักนอนนะ
แกเนี่ยเบิ่งไหม
พูดตรงๆนะ เพราะว่าที่ไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าถ่าย
ไปทางพุ่น
เพราะว่า
Uhr, vergiss es.
ไอ้นี่มัน
เอาคือบ่หนีปรับ
เสียงมีเสียงเพลงค่ะ ก็เลยไม่ไลฟ์สด เอ้ยไม่ถ่าย
ใหญ่ เซ็ตข่อยบัดนี้
สวยไหมคะ
เอาเขาตัดได้
ของขวัญนะ
อันนี้ได้
<laughs>
แกนขอด
ตัดได้ตัดได้
ตั้งให้มันอยู่จังซี่ตั้งให้มันอยู่จังซี่
โอ้ยลองแน่
Mhm.
<laughs> ชูลองนะ
แกนี่นะ
อันนี้ของใคร
Neu muss
อันนี้ของ
ของไผ่ ของผู้บ่าวเจ้า
ของ Schwiegervater
อาโซ
ของพ่อ
พ่อสามี
Ich
Hallo.
อันนี้ของพ่อแฟนพี่นางค่ะ
Ja, tut mir leid.
เฮ้ย
ว้าวเปิดลองหน่อยสิ
ไอ้เบิ้งอันซื้อจริงไหมซื้ออย่าง
เสียงเจ็บ
น้ำหอมโคโค่ปะโคโค่จ้าโอ้ยของแพงด้วย
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ของแพง
Das kriegst du jetzt nämlich lang.
Ja.
ดู
ใช่ได้เจี๊ยบแฟเต็ก
พี่เจี๊ยบ
ที่มีตู้ฉันไว้
พี่เจี๊ยบเปิดพี่เจี๊ยบเปิดบริสุทธิ์แล้ว
ได้ไหม
เนี่ย
พ่อ
หอมหอม
ของชาแนลด้วยดูคุ้มมา
Chanel โอ้ยจะไปขอบคุณพ่อหน่อยนะ
อ้าหอม
เอาแต่เสื้อ
Welche Flecke? เปียกหมด
ตั้ม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้หมด
แล้วเราก็กลิ่นเดียวกันแล้วนะ
แล้วเรามา
Oh,
โอ้ยโอ้ยได้
da brauchst du aber.
พ่อแม่
Nein, da brauchst du bloß gleich
แสดงว่า
อย่างเงี้ย
ของแม่คนสื่อไปเราหลายๆเราบริใส่เสร็จแล้ว
โอ้ของ
โ
ของชาแนลด้วยนะ ของแพง
เก็บซะ
อ้าวจัวแต่ของอะไรเห็นเราถือมา
ของอะไรก็มีหยังมีหมวกกันน็อกกันเด็กอันนี้
ของใคร
มันของแงอยู่แล้ว
แทนแทน
เหล้า
นี่ของผัวไอ้แตง
เออใช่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 
ใช่
ผัวไอ้แตง
อันนี้ของเพื่อนจ้า
แล้วก็มีซองด้วย หนูเห็นไหมมันมีซองด้วย
มีเงินพอ
มีเงินปลอมด้วย
อันนี้ของลูกชาย
แทนแทนโอ้ยว่ามีเงิน
อันนี้ของลูกชาย ไอ้กุดชาย
เออกุชาย
อย่า
จักบาทแล้วมันหายสองคน
สองคน
บ่ได้มีวันเกิดกับเขานะบ่มีใครให้ของขวัญเลยก็ไปเกิด
เดี๋ยวไปไปซื้อกินกับพ่อกูคือเก่าอะไรหาย
น้ำบริสุทธิ์น้ำดื่มบริสุทธิ์
อันนี้ของ ของมาร์ติน
เขียน
ของมาร์ตินโอเค
Nix Martin.
เออของไอ้
Martin steht in der Küche. Martin steht in der Küche.
อะไรฉันแล้วเลย
Weiß ich nicht.
ของ
คือหอมแท้
อะไรจุ๊บเก็บมาได้
Flasche. Wenn sie zahlen muss mit Martin von der Flasche.
หอมเนาะ
ไฟลักแล้วนะมาห่วงทั้งขุนทั้งผีแล้วเสียไป
อันนี้ของใครล่ะเนี่ย
ไอ้กาดปะ
ไม่รู้อ่ะ
เออของไอ้เกิด
ไอ้กาดถือมาสองอัน
Nein. Eckart?
ไอ้หัด
Nein, Eckart. Eckart war doch,
Das Das
das mit der Wurst.
ยาไป
เดี๋ยว
Ja,
Nein.
Okay.
Was denn?
เดี๋ยวผู้ชายผู้เดียวหัวโลนๆนะบุดา
ของใครวะอันนี้ของเพื่อนฉัน
ของพี่น้อยป่ะ
ของเพื่อนสาวฉันเอา
Ist verdammt.
ตากล้อง ของเพื่อนสาวนะจ๊ะ
เห็นอยู่ค่ะ อืมเดี๋ยวอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใบแดง
โอ้ยไม่ใช่จะได้เปิดแล้วเหรอ
ที่เปิดไปเห็นอย่าง
เอา
ไม่ต้องเปิดแล้ว
เอา
หมดแล้วบ่
เซียน
นี่ไงของใครไม่รู้
Sekt
ของใครจุ
ครับ
ก็รู้แล้ว
เขาไม่เขียนชื่อไม่เขียนอันมีคาดเนี่ย มีคาดเนี่ย
ดอกหลาบย่างงาม คัดโคตรสะพอยอีกวะ
กุดชัยใช่ไหม
แม่
ผู้ชายอีกละของบ้านไหน
เมสเกอร์เมสเกอร์นะเรา
ผู้ชายอีหยังบ้านไหนคือว่าเคยไปกินได้เสีย
ออกเซน
ออกเซนอีกบ่
กุดชัยอีกแล้ว
อันนั้นก็ออกเซนบ่แม่นบ่อันที่
อืม
สปีนุ
สบีเดอันนี้อะไรจุวิอ่านไม่ออก เพราะว่าตา
แล้วออกเซนดันกัส
มันสปี
อันนี้โรสปอยของนี่จ้า
โอ้ยมันก็ไปซื้อโคตรสะพอย
ปีที่แล้วมันหายอกสนเนาะมันปีนี้มันหาย
โอ้ยลุงงี้หนูน่าจะซื้อแบบว่ากุดชัยที่สตุตการ์ดให้พี่นางไปกิน
เฟรานาง อันนี้คือว่ามี
ใช้เอาผู้ชายมาเก็บไว้นำกัน
นี่เลยอันนี้
มือนึงไปกินบ้านนึงมือนึงไปกินบ้านนึง
ว่าน้ำหอมหอมให้
อ๋อมา
พ่อโผไหม
ใช่ใช่หอมหอมมากเลย
โอ้ยของผู้ใดละเนี่ย
โอ้ยมีเงินด้วยไอ้ยะ
พี่น้อย ใช่ไหมอย่า
ต้องมัดน้อยอุ่น
เลยเนอะ
ดีนะ
น่ะพ่อ
อ๋อมีเงินด้วยอ่ะดูดิโอ้โหดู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 
นี่มีตังค์ด้วยค่ะ รวยแล้ว
ป้าปิดร้านแล้ว วันรวยแล้วนะคะพรุ่งนี้เราปิดร้านนะคะ
ปิดร้านแล้วกูเหนื่อยแล้วพอแล้ว
อันนี้อีกอันหนึ่ง
อาแสบ
ก็ได้หลายตายด้วยนะ
อยู่ในนี่เด้อ
ฮะ
ได้หลายตายเนาะ
อย่าลงว่าไปถึงขยะได้
บ่แม่เจ้าไปจิ้มไก่ย่างละพ่อ
Was das Sekt? Was?
อ่านมาเห็นอีกไหม
Nee, ist auch Williams. Aber nicht vom Spitzmüller. Vom Börschig. Ist der wohl nicht so gut ist.
เดี๋ยวพี่
อ่านให้ฟังเนี่ยเป็นยังไงเลย
พี่นาง
อย่า
พี่เอา
แตง
พี่เอา
สีพรม
เอานาฬิกาไปเดี๋ยวหนูเอากล่องหรือเอา
ไม่ไม่
ไอ้เดี๋ยวเขาตั้ง
กล่องสวยที่จะเก็บไว้หมดเลยเนี่ยกล่องเก็บไว้หมดเลยสีโคมใช่ไหม
พี่แต่
กับอันนี้เนาะอันกับอันนี้เนาะ
เออ
ป๊าดเอานี่ไม่กันก็เอา
ป้าติโถว่ามาขี้แตกขี้แตน
ไปขายกันเลย
เชียร์
อ๋อ
Likör.
Ja, Kirschlikör.
Kirschlikör.
อันนี้แม่เอามาเห็น ไว้กินกับอะไร
พี่เจี๊ยบใส่ไม่ถูกเนี่ยเห็นไหมหนูก็งงเหมือนกัน
ใช่แบบไหน ก็บ่คือเก่า
เนี่ย อะไรดอกไม้ดอกไม้
ใส่ไม่เป็นใส่ไม่ถูกหรอก
Alles dein.
จะใส่ก็พี่เจี๊ยบ
Yes.
เอามากัน
มันก็บ่เต็ม
ดูฮัทกันมาก
Sie kriegt sie noch.
จะใส่จังซี่
มันก็ใส่เขาแล้ว
เดี๋ยว
Du machst besser.
จะซื้อมากัน
Na, you.
ยะ
You.
เดี๋ยวให้แฟน
เอ้ามันก็ใส่เขาที่
หนูก็บอกแล้ว ว่าทำไม่ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็คือแกะของขวัญพี่นางค่ะ
ว่าอันนี้สวย สวย
วันเกิดคลิปนี้หนูก็ขอ
ของ ตอนเขาเอามาเหี่ยวๆเนาะ
คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
ไอ้ต้อมมาใส่ดอกไม้เอาให้ต้อม
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย
ดอกไม้เอามา มันจะมาถึงน้ำซุป